ไม่ถอยมึงไม่ต้องถอย บอกให้หยุด ถ้าถอยเดียว
ตัวนี้ก็ยาแก้
ครับ อ๋อครับผู้ชายนี่ข้าววันที่4ที่5
ไปจับบอลเนี่ย
ปฏิบัติการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งที่452ที่บุบวยครับแล้วก็มีน้อง หน่วยเรือที่มาไปปฏิบัติราชการอยู่ที่สถานีเรือละงูครับ มาร่วมครับวันนี้
เรือหลวงมันนอก
ครับเรือหลวงมันนอก
ขึ้นมาเยอะมากไม่ได้
จะเข้ามาเยอะขึ้นกว่านี้ เพราะว่าพอผมออกไป
แต่ไม่ชอบเปิด
เดี๋ยวมาวัดความดันก่อน เดินหาอะไรทำต้นนอนเลย
ว่าจะฉีกออกมาปลูก
อันนี้ก็เปียกน้ำยา
ของผมมันเปียกน้ำครับลองดูก่อนนะ
คอยปรับให้ไม่เกิดกดทับ เพราะว่าบางที
อันนี้เราเพิ่งได้มาทีหลังไง เพิ่งให้ เมื่อก่อนไม่ได้ใช้ตัวนี้
ผู้ช่วยใช่ไหม
ผู้ช่วย
ที่ว่าเกิดการที่พอดี
ตัว นะครับ มันแข็งมากๆปุ๊บ เลือดไปเลี้ยงไม่ได้มันก็จะทำให้แบบ
ของทานนะครับ ไม่เห็นมาเท่าไหร่นะ
3 ปี
คือช่วยกันสุดท้ายได้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้หมอดูเช็คสุขภาพ check up เลยนะ
ไป
ได้ครับ หนาไม้ครับนะที่กับเดี๋ยวมีการตายได้บ้างว่า แล้วเนี่ยตายได้ครับ เดี๋ยว ยาไหวกินเพื่อว่า
น้อยลงน้อยลงจนมองไม่เห็น นะครับ
แต่อันเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยตอนนี้มันความดันสูงเราก็ต้องลดพยายามลดพยายามต้องดู
นี่ถ้าความดันลดลงปกติ
ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้แต่ว่าปัญหาคือโรคอื่นที่เกิดความดันมันจะตามมา
แต่ก่อนนี่ยกไปน้องว่าความดันต่ำทุกที
ครับ
เดี๋ยวยังทันอยู่อาจจะทัน
<laughs>